สวัสดีค่ะพบกับชื่อช่องอาหมวยณมนค่ะ ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าน้ำมันโตแล้ว เพราะเมื่อก่อนน้ำมันอัดตอนสี่ขวบค่ะ ตอนนี้น้ำมันหกขวบแล้วค่ะ วันนี้นะคะน้องมันก็จะมารีวิวของเล่นค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นสกุชชี่ค่ะ อันนี้สกุชชี่ หมามาซื้อมาจากชุมพรนะคะ ก็คือมันไม่ค่อยฟินค่ะ แต่กลิ่นมันหอมมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่ รูป อัมโคซองค่ะ ของที่เราชอบกินมากๆเลยด้วยค่ะ อย่างต่อไปก็น่าจะเป็นที่ใส่จุกน้องนะคะ นี่ค่ะเปิดปิด เราเพิ่งเห็นค่ะว่าตรงนี้ขาดแล้วอ่ะ ค่ะทุกคนนี่ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ สติกเกอร์ค่ะ อันนี้ไปซื้อมาจากที่ร้านสาทายยังไง ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฝากไปซื้อได้นะ อย่างต่อไปค่ะ ก็จะเป็น เครื่องแต่งหน้า นะคะ นี่ราคาแพงอยู่ค่ะ น่าจะเป็นพันนะคะ แกะออกมาน่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ อืมเปิดมันเปิดตรงนี้ นี่ค่ะ มันจะมีที่กั้นค่ะ แล้วก็มีกระจก มันจะมีสีขาวค่ะ ให้ทุกคนดึงออกเลย อันนี้เป็นที่น้องมันแต่งหน้าค่ะ ก็เริ่มเละเทะแล้ว อันนี้นะคะจะเป็นครีมที่อาม่าของน้ำมนต์ใช้ค่ะ และ อาม่าของมาม่าน้ำมนต์ใช้หมดค่ะ แล้วก็เอามาให้น้ำมนต์เล่น ระวังแตกนะทุกคน อันนี้สามารถแตกง่าย ต่อไปค่ะก็เป็นของเล่นรถ มาดูกัน เล่นยังไง อืม สนุกมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นจานของเล่นจากที่นาราธิวาสส่งมาที่นี่นะ พ่อเราส่งมาให้เราเล่นค่ะทุกคนนี่ อย่างต่อไปอย่างสุดท้ายนั่นเอง น้องมาเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเล่นค่ะ คือ อันนี้นะคะจะเป็น กระดาษค่ะ แล้ว แล้วก็จะเอานี่ค่ะจะมีหลายอย่างให้ติด น่าจะไม่ ฉันน่าจะไม่ค่อยอยู่ค่ะ ก็มาซื้อจากหน้าตลาดเหมือนกัน แล้วก็ของทั้งหมดก็คือตอนนี้หมดแล้วค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้พ่อเรากลับกล้องให้ดู นี่ค่ะเยอะมากๆเลย แล้ว นั้นสำหรับคลิปนี้น้องมันขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ